วันนี้ก็เจอผมอีกแล้วนะครับอาร์ทคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าเครื่องวัดค่าปุ๋ยนะครับ วัดค่า pH ในดินนะครับ แล้วก็วัดค่าปุ๋ย แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ อาจจะเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าผมจะมาทดลองกับ นี่เลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ๋ยน้ำที่ผมใช้กับต้นยางเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือโฉมหน้าของ สีของ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำแต่ละยี่ห้อที่ผมใช้นะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่าสีไหนเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ ผมจะไม่พาดพิงจะไม่พูดชื่อ เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนฟ้องทีหลังได้นะอาจจะโดนฟ้องได้ถ้าสมมติว่าเราพูดอะไรที่มันไม่ดีกับอันนี้ลงไปนะแต่ว่าทุกคุณผู้ชมที่ใช้อาจจะจำสีได้อาจจะอันนี้ก็อาจ จะรู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นที่ผมทดลองมาในแต่ละตัว ว่ามันมีค่า ค่าปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นการวัดคร่าวๆนะ ไม่ได้วัดว่ามันจะแม่น 100% นะครับ ผมจะวัดคร่าวๆว่ามันมีค่าปุ๋ยเท่าไหร่ใช้แล้วต้นยางจะได้รับปุ๋ยหรือว่าไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน อาจจะเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ มาดูไอ้ตัวนี้ก่อน อาจจะไกลนะมุมก็กล้องอาจจะไกลอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แถบ ข้างล่างนะครับ เป็นการวัดค่าของปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าแถบข้างบนนะครับ จะเป็นการวัดค่า ปุ๋ยในดินค่า pH ของดินนะครับ ตัวข้างบน ก็เดี๋ยวเรามาจุ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอ้ถ้า ตัวนี้มันจะเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้จะเลื่อนได้ ถ้าเลื่อนมาทาง ถ้าอยู่ในจอก็อาจจะมาทางขวานะครับ เลื่อนมาทางขวาก็เป็นการวัดค่า pH ในดินนะครับ แต่ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ นี่ จะเป็นการวัดค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยในดิน แล้วก็ค่าปุ๋ยน้ำนะครับ ผมจะทดลองดูว่า มันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลย อันนี้ตอนนี้ผมเลื่อนมาทางวัดค่าปุ๋ยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจุ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนจุ่มเขา เดี๋ยวผมขอหาผ้าก่อนนะครับ เราต้องเช็ดก่อน เราต้องเช็ดไอ้ตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้เป็นการ วัด เป็นตัวที่เอาจุ่มลงไปแล้วมันจะ ขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็ดก่อน ผมจะเช็ดทุกครั้งที่จุ่มลงไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากสีเขียวอ่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าจุ่มแล้วที่ทิ้งไว้ประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะครับ แต่ผมจะไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวดูเลยนี่ครับ แค่จุ่มลงไปนะครับ มันเด้งขึ้นมา ค่าปุ๋ยนะครับ เด้งขึ้นมาถึงสีแดงเลย แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มีค่าปุ๋ยเยอะนะครับ ตัวนี้ นี่ อาจจะเห็นนะครับ นี่ครับ มาตรงสีแดงเลยนะครับ นี่ แถบข้างล่างนะครับ ดูแถบข้างล่างค่าปุ๋ยเยอะนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่า ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยที่ผมใช้อ่ะออกดีนะครับ ยางออกดีเลย ไม่ใช่ยาเร่งนะครับ ผมรับประกันเลย ก็ฉีดแค่ เขาให้ฉีดเลยนะ แต่ว่าผมผสมน้ำไอ้ตัวเนี้ย ผมใช้อยู่ 50 ซีซีต่อน้ำ ประมาณ 200 ซีซีประมาณนั้นนะครับ แสดง ถ้าจะใช้ให้ได้ผลก็ใส่ไอ้ตัวเนี้ยประมาณ 1 ขวดต่อน้ำ 1 ลิตรเลยนะครับ ใช้ดี เพราะขนาดขวดที่ผมซื้อมามันขนาดแค่ กระปุกน้ำหอมเองนะครับไอ้ตัวเนี้ย แสดงว่าค่าปุ๋ยเยอะนะครับนี่ครับนี่ให้ดูชัดๆเลย นี่ครับ ไอ้ขอบอันนี้มันบังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยไม่น่าจะบังนะนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราเช็ดก่อน อันนี้จุ่มแล้วนะครับเอาไว้ข้างหน้า เดี๋ยวผมขอเช็ดก่อน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ถ้าอยากรู้อยาก ก็ช่วยดูให้จบนะครับอย่ากดข้ามถ้ากดข้ามเราก็อาจจะ ไม่รู้นะครับ เป็นการทดลอง คร่าวๆเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะจุ่มให้ดูใกล้ๆเลยจุ่มแล้วมันจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะครับ จุ่มเลยนี่ ผมไม่เห็นนะตอนนี้ผมไม่เห็นแต่คุณผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะดู ตัวนี้ก็ อยู่ที่ค่าปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ4นะครับนี่ก็น้อยกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ นี่ครับ อาจจะเห็นนะนี่ เกือบถึงสีแดงนะครับนี่ ก็อันนี้ก็มีปุ๋ยนะครับ มีค่าของปุ๋ยเยอะอยู่เดี๋ยวเช็ด เดี๋ยวมาดูตัวนึงครับเดี๋ยวดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นพระเอกของผมนะผมใช้ทั้งปีเลยนะครับตัวนี้ ทุกคนที่ติดตามผมก็น่าจะรู้นะว่าผมพูดอะไรบ่อยๆนะครับ ในคลิปที่ผม ชอบลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ดูครับว่าจะเด้งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่อันนี้จะน้อยกว่าตัวสีนี้ไปประมาณนิดนึงจะอยู่ที่4นิดๆนะครับค่าปุ๋ยนะครับนี่ จะอยู่ที่4นิดๆนะครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่าผมใช้แล้วมัน ยางออกดีนะครับตัวนี้ใช้แล้วยางออกดีผมใช้ตัวนี้อยู่ประมาณ ถ้าขนาดเนี้ยถ้าใช้ประมาณเนี้ยผมจะใส่น้ำไปลิตรนึงเลยนะครับ ประมาณ100 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับตัวนี้ผมใช้ โอเคเดี๋ยวดูตัวสุดท้ายกันครับ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ดูตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะจุ่มแป๊บเดียวนะไม่ถึง30วิไม่ถึง1นาทีด้วยเพราะว่า เราแค่ทดลองคร่าวๆนะครับแต่ว่า มันอาจจะบอกอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวดูนะครับจุ่มไปละ1 2เนี่ยครับ ผมยังไม่เห็นนะคุณผู้ชมอาจจะเห็น ตัวนี้นะครับค่าปุ๋ยอยู่ที่ โอ้เกือบสีแดงเลยนะครับ เราจะไม่ดูตัวเลขนะผมเมื่อกี้ผมลืมบอกว่าไอ้ที่อยู่ที่4อยู่ที่4ครึ่งนิดๆเนี่ย ผมพูดผิดนะครับขออภัยจริงๆนะครับ เราจะดูกันที่ แถบนะครับเนี่ยแถบ ถ้าเข็มเนี่ยครับมันเด้งมาถึงแถบสีแดงแถบสีแดงอ่ะ แสดงว่าค่าปุ๋ยเยอะนะครับอันนี้ สันนิษฐานว่าค่าปุ๋ยเยอะนะครับนี่ ครับ อยู่ที่เกือบสีแดงเลยนะครับ แสดงว่าค่าปุ๋ยโอเคเลยนี่พอยกขึ้นนะครับมันจะดีดลงไปสีขาวเลยนะครับ เดี๋ยววันหลัง ผมจะเอาไปวัดในดินดูนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งในดินนะครับว่าดิน วัดค่า pH ในดินนะครับค่าปุ๋ยในดินด้วยนะครับ ก็สรุปว่าเครื่องนี้นะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าอาจจะเชื่อได้ไม่มากนะครับ50-50 ผมให้ 50-50 เพราะว่าจากที่หลายๆคนที่รีวิวกันนะครับที่ผมดู มันก็เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเครื่องมันแค่ผมสั่งมา149 บาทนะครับ149 บาทใน Shopee ก็ลองสั่งมา ทดลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวนี้อีกทีนึงเพราะเมื่อกี้มันไม่ชัดนะครับตอนที่ผมจุ่มผมไม่ได้อันนี้ตอนนี้อยู่ที่สีขาวนะครับเข็มข้างล่างอ่ะ ดูแถบข้างล่างอยู่ที่สีขาวนะครับสีขาวหรือสีเขียวเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจุ่มนะครับว่ามันจะเด้งขึ้นแค่ไหนนะครับ1 2ครับ นี่ ผมยังไม่เห็นนะเดี๋ยวดู ตัวนี้เด้งมาเกือบสีแดงเลยครับ เท่ากับตัวสีชมพูเลยครับเท่ากับน้ำสีชมพูนี่เลยนี่ เดี๋ยวผมเอาไว้ข้างหน้าก่อน นี่ครับ นี่ โอเค นี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับผมรีวิวคร่าวๆให้ดู ว่า ผมไม่ได้มารีวิวแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะผมถือว่าผมรีวิวไอ้ปุ๋ยน้ำที่ผมใช้ทั้ง4ตัวนี้นะครับผมทดลองมาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมที่เคยใช้เหมือนผมก็อาจจะรู้ว่าสีไหนเป็นของยี่ห้ออะไรของ ปุ๋ยน้ำอะไรนะครับน่าจะรู้กัน ผมจะไม่บอกชื่อนะครับ เพราะเดี๋ยวเราอาจจะโดนฟ้องที่ย้อนหลังได้ถ้ามันทำให้ผลิตภัณฑ์เขาเสียหายนะครับผมต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ก็โอเค ก็ สรุปว่าเครื่องนี้ ผมว่าเชื่อถือได้ ให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอะไรนะครับ ที่ผมกล้าพูด เพราะว่าผมใช้มาทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างออกดี เดี๋ยวผมจะเรียง ตัวนี้ ออกดีถึงจะค่าเยอะกว่าไอ้ตัวนี้ แต่ว่าที่ผมใช้นะไอ้ตัวนี้จะออกดีออกนานกว่า ไม่ใช่หมายความว่าออก ไหลคืนเดียวออกเยอะนะหมายถึงว่าอยู่ได้นานใช้ครั้งหนึ่ง เดือนละครั้งอะผมใช้เดือนละครั้งตัวนี้นะครับ ปุ๋ยน้ำตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมใช้แค่ครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ใช้เลยเพราะว่า มันไม่ทันใจผมอะผมใช้7วันมันก็มาช้านะครับคงเป็นเพราะช่วงนั้นผมเปิดยาง ช่วงแรกด้วยเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเปิดใหม่ แล้วก็ผมสั่งตัวนี้มาตัวแรกนะครับตัวแรกตอนนี้ตัวที่2นะครับตัวนี้ตัวที่2อันนี้ตัวที่3ผมใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงปีนี้นะครับผมก็ใช้มาเรื่อยๆ ใช้ผสมกับไอ้ตัวนี้นะครับแต่แรกๆสั่งไอ้ตัวนี้มา ใช้ตัวแรกเลย ผมว่ามันแรงกว่าตัวนี้นะครับแรงกว่าทุกตัวเลยตัวนี้ไหลนานด้วย มันเหมือนกับมีส่วนผสมของยาเร่งนิดๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ผมก็ไม่รู้นะครับผม ไม่ได้ ไม่รู้ว่าส่วนผสมเขามีอะไรแต่ว่าที่ผมใช้ตัวนี้โอเคเลย อัตราการไหลนะครับ2ปกติยางเราจะไหล 2-3 ชั่วโมงนะครับไอตัวนี้ก็ประมาณ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงแค่นั้นนะครับจะไม่เกิน แต่ไอตัวเนี้ย 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับยิ่งหน้าหนาวนี่ไหลนานครับตัวนี้ ผมก็เลยใช้ตัวเนี้ยแค่ ประมาณ 30-50 ซีซี ต่อน้ำครึ่งลิตร500 ซีซีต่อน้ำ500 ซีซีครึ่งลิตรต่อน้ำครึ่งลิตร ผสมกับไอ้ตัวนี้ 100 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ผสมกับไอ้ตัวเนี้ยที่ผสมน้ำไปแล้วผมผสมชนกันเลยแล้วก็ไปใช้ โอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้แต่แค่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับ นี่ก็เป็นการรีวิวปุ๋ยน้ำแล้วก็รีวิว ไอ้เครื่องนี้ด้วยนะครับเครื่องวัดค่าปุ๋ยค่า pH ในดินนะครับนี่ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ใน Shopee แล้วค้นหาเลยว่าเครื่องวัดค่า pH ในดินนะครับวัดค่าปุ๋ยก็ได้นะครับพิมพ์หาดู ก็เครื่องละ100 กว่าบาท ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็เอามาทดลองใช้ดูใครที่ทำเกษตรนะครับ ลองทดลองใช้มันมีหลายยี่ห้อครับหลายหลายตัวนะครับ ลองสั่งมาใช้กันได้ โอเค นี่ครับ นี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วก็เป็นการวัดค่าปุ๋ยให้ดูนะครับว่าถ้าใครสนใจสามารถทัก inbox มาถามผมได้แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรกับทางร้านค้าของปุ๋ยพวกนี้นะครับแต่ใครที่สนใจอยากจะใช้อยากจะสั่งไปทดลองใช้ก็สามารถคอมเมนต์บอก คอมเมนต์ถามผมได้หรือว่า ทักแชทมาในเฟซผม add เฟซมาผมมาก็ได้ครับเฟซผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น แถบข้างล่างให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็โปรดติดตามครับผม สวัสดีครับ